สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ชัยพลออกมาตีหน้าเศร้า ยกมือไหว้ FC แคปชั่นคลิป คือขอบคุณทนายรัชพล ส่วนเนื้อหาบอกว่า ทนายรัชพลอย่าน้อยใจเลย ทนายทำหน้าที่จนนาทีสุดท้ายอย่างดีที่สุด แล้วทนายรัชพลรู้อยู่แล้วว่าจะมีการแต่งทนายใหม่ วันที่ 8 แต่นแจ้งทนายไปแล้วจะมีการแต่งทนาย ทีนี้มาดูความจริงว่าแต่นแจ้งอะไรไป แล้วทำไมทนายรัชพลถึงน้อยใจ แต่นบอกว่า ทนายแจ้งว่าวันที่ 8 ท่านจะลงไป ทนายรัชพลไม่ต้องห่วงนะคะ พอป้าเซ็นไปแล้วพร้อมลุงแล้ว ทนายรัชพลน่าจะไม่ลงมาค่ะ ทนายรัชพลบอกว่า ถ้าศาลยังไม่อนุญาตให้ถอนก่อนวันที่ 8 ผมต้องไปครับเดี๋ยวผิดกฎหมาย ป้าต้องยื่นแต่งทนายก่อน 6 มีนาครับ แตนบอกว่าส่งรูปหมีก้มหัวเหมือนตอบตกลง ทนายรัชพลได้ตอบว่าทนายน่าจะทราบนะครับว่าถ้ายื่นวันที่ 8 ผมจะต้องไปด้วย รบกวนป้าแตนลองหารือทนายดูครับ ขอบคุณจ้า นี่คือบทสนทนาที่แตนได้อ้างว่าบอกกับทนายรัชพลแล้ว แต่แตนได้แจ้งทนายตัวเองไหม ได้กระตือรือร้นไหม ให้ทนายรัชพลไม่ต้องลำบากตากหน้ามามุกดาหารเพียงแค่ไม่ถึงครึ่งวัน เพื่อมารอให้ศาลมีคำสั่ง ชัยพลกับแตนอย่างกล้าออกมาออกทำคลิปเอาดีเข้าตัวเองว่าบอกทนายรัชพลไปแล้วอีกหรือสองผัวเมียนี้นาดานสุดๆขอให้กรรมตามสนองทันตา ทำอะไรเอาไว้ขอให้ได้รับกรรม ฝากถามทีมทนายทำรังสีด้วยว่าตกลงมีทำแผ่รังสีจริงหรือมีมัญญาตทนายไหมคะ ทำกับเพื่อนร่วมอาชีพแบบนี้ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขอให้ฟ้าดินลงโทษคนพวกนี้อย่างสาสมสาธุสาธุ ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดทั้งทนายใหม่และจำเลยนะคะ คิดคดลอกการบ้านเก่ง เลือกเองก็ต้องยอมรับผลกรรมนะจำเลยทั้งสอง น่าจะเป็นคนจังไรมาเจอกันมากกว่าค่ะ แอดป้ายาน หรือผีเน่ากะลงผุ ขอให้ได้ขอให้โดนเต็มๆทั้งหนีพร้อมเมีย คุกคุกคุก เห็นใจขาดที่ท่านทนายรัชพลท่านให้ใจเป็นห่วงเป็นใย และเมตตาทั้งสองคนแต่นี่คือการตอบแทนพระคุณ ฮือมันคงได้ดียิ่งยิ่งลงไปค่ะ สิ่งที่น่ารังเกียจที่สุดในการกระทำของสองจำเลยก็คือการแล้งน้ำใจต่อทนายรัชพลมากๆคือไม่มีการ take care ทนายเลยพวกแกลืมแล้วหรือวันเข้าเครื่องจับเท็จทนายคนไหนไปให้กำลังใจจนดึกดื่นวันถูกจับใครอยู่เคียงข้างพวกแก ทนายน่าจะโล่งใจมากกว่าค่ะที่หลุดพ้นจะให้น้อยใจทำแปะอะไร กับจำเลยที่สร้างแต่เรื่องแบบนั้น ทำแผ่รังสีแต่เชื่อคำโกหก จนทนายบางคนในทีมพูดจาด่าคนอื่นที่ไม่รู้จักกันแต่ดันเป็นน้องของนางเถิกแถมพูดขู่ตอนลิ้นไก่สั้นอย่างไร้รังสีแห่งธรรมอย่างที่สุด แตนปรึกษาทนายแล้วท่านบอกไม่ต้องเป็นห่วงท่านจะถ่วงเวลาให้คดีนี้ดำเนินช้าที่สุด เหมาะสมแล้วพลแตนกับทนายชุดนี้สมใจแก่สองคนและตามคำเรียกร้องของเหล่ายูทูบเบอร์ฝั่งแก่ หลุดพ้นออกจากพวกมันได้ก็ดีแล้วค่ะตอนที่มันได้ทนายตั้มไปเป็นทนายให้ทำให้พวกมันเหิมเกิมมันหน้ามันโหนกพวกทนายไปเสริมบารมี ให้มันดูดีมีคนเห็นใจเพิ่มขึ้นยังไม่รู้จักบุญคุณ ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์และก็หยิบเอา หัวข้อที่ทางฝั่งของนายชัยพล หรือ FC นายชัยพล คือท่านวีระหลงสมบุญที่ได้มีการเขียนบทความ แถลงแนวทางสู้คดีของนายชัยพล ไม่กังวลในการสู้คดี ที่ทนายเบิร์มบอกว่าทนายมั่นใจตั้งแต่รับทำคดีแล้ว โดยช่วงหนึ่งท่านวีระได้มีการเขียนบทความที่ว่า คำว่าท่านพวกเราก็อย่าอยากเห็นอยากรู้ว่าท่านคือใคร แค่มาช่วยลุงก็ดีแล้วเพราะท่านไม่แสดงตัว ท่านทราบมาว่าลุงถูกใส่ร้ายจึงช่วยคนดีให้หลุดคดีไม่มีใครรู้หรือเกี่ยวกับท่านหรอกนะนอกจากมาดามเอาเป็นว่าขอแย้มให้ทราบนิดหนึ่งท่านคือนักกฎหมายผู้ที่มีอายุมากมีตำแหน่งสูงสุดของไทย แม้แต่ประธานศาลสูงสุดก็ให้ความเคารพนับถือพวกเราไปขอบคุณมาดามลาเต้ด้วยนะ เพราะมาดามต้องใช้ความพยายามสูงมากเพื่อแสดงให้ท่านและท่านอื่นๆเห็นว่าลุงนั้นถูกใส่ร้ายจริงๆเพราะท่านไม่ช่วยคนทำผิดท่านจึงทราบว่าลุงไม่ได้กระทำผิดเลยท่านรับดูแลเรื่องนี้ซึ่งเราทั้งหลายไม่ต้องกังวลอะไรเลย อย่าลืมขอบคุณทีมทนายกับมาดามด้วย สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ จากประเด็นนี้นั้นทางด้านของป้าบูหลันจึงได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า ตื่นเถิดวัวควายอย่าหลับไหลลุ่มหลงควายจะรอดคุกคงต้องพึ่งควายทั้งหลาย ถ้าควายยังหลับหลงควายก็คงมาลายควายก็คงชิบหายตื่นเถิดวีระเอ๋ยวัวควาย นี้ขนาดทีมทนายเขาปรากฏตัวแล้วแถลงชัดเจนว่าป่าส้มเป็นเหตุ วีระยังไปเอาลาเต้กับท่านที่ไหนมาอ้าง อ้างประธานศาลฎีกาด้วยนะ สุดยอดแห่งความนาดานงี่เง่าจริงๆเขียนอะไรมาไม่อายใครก็อายใจตัวเองบ้างละกันอ๋อวีระไหนล่ะไอ้คนขับแมงกะไซที่อุ้มน้องไป ไหนล่ะบ้านสามหลังไหนล่ะแผลที่หลังเกิดจากการเอาศพยัดแล้วถูกับกระสอบแบกไปทิ้งบนเขา ไหนล่ะวีระออกมาเขียนบทความตอบหน่อยสิ